สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านนะฮะ แม่ผมกำลังสั่งฟู้ดแพนด้ามาที่บ้าน ประเด็นก็คือว่าแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาสั่งฟู้ดแพนด้าหรือสั่งกรับไบค์มาที่บ้านนะฮะ แม่จะไม่เคยเดินลงมาจากบ้าน เพราะบ้านเป็น2ชั้นนะ แม่ไม่เคยเดินลงมา แต่แม่สามารถซื้อจับจ่ายใช้สอยกับฟู้ดแพนด้าหรือกับกรับไบค์ได้ ด้วยกลวิธีที่ง่ายมากๆครับ ผมเรียกว่ากลยุทธ์แบบชาญฉลาดของคุณแม่หรือของแม่ผมนี่เอง คราวนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อทุกท่านดูคลิปจบแล้วนะฮะ บางบ้านมี2ชั้น บางบ้านมีบ้าน3ชั้น เอาวิธีนี้ของแม่ผมไปใช้ได้นะฮะ มันง่ายมากๆเลยครับอ่ะจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันนะฮะ อันนี้นะครับแม่ผมนะฮะอยู่ข้างบนเงาตะคุ่มสีดำที่อยู่ข้างบนนะฮะ ข้างล่างคือฟู้ดแพนด้าครับอ่ะลองดูภาพนี้กัน นี่ แม่ผมครับ เมื่อฟู้ดแพนด้าเอาตังทอนหรือเอาของใส่ลงไปในถังเรียบร้อยแล้วฮะ แม่ก็จะดึงขึ้นมาครับ บอกเลยว่าวิธีนี้สะดวกสบายมาก แม่ไม่ต้องลำบากในเรื่องของการเดินลงมา 2-3 ชั้นนะฮะ ที่สำคัญปลอดไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 แน่นอนครับ บ้านใดจะลองเอาไปใช้นะฮะ เอาไปใช้ได้เลยครับ วิธีการนี้สะดวกสบายขึ้นแน่นอนครับ